นี่ไง ได้แล้วครับ นี่ได้พี่ๆลงหลังช่วยนะครับนี่ปลาบึก3 กิโลนะครับ100 กิโลสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ช่องตกไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะครับผมตังนะครับก็จะพาทุกคนไปตกปลาที่บึกเสนาอีกแล้วเราจะไปตามหาปลา3 กิโลอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้ใส่ชุดสีเหลืองมาเลยตรงวัน เดี๋ยวไปดูกันว่า ปลาจะกิน หรือไม่กินนะครับหรือว่าเราจะได้3 โลไหมวันนี้ครั้งที่แล้วนะครับคลิปที่แล้ว EP ที่แล้วที่ผมมาถ่ายไปไม่ได้เลยนะครับมีน่าจะใกล้เคียงที่สุดแต่วันนี้นะครับเราตั้งใจที่เราจะตามหาปลา3 กิโลกันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อเลย นี่ครับในวิธีปัญหาของผมนี่ แล้วก็ชิงล่าง แล้วก็นี่นะครับโปะมา แล้วก็ บีบทีเดียวนี่บีบ แล้วก็ปล่อยชิงไปเลยนะครับ นะ เดี๋ยวไปตีกัน นี่ครับตัวแรกมาแล้ว ไม่รู้ว่าใช่เปล่า นะไม่ติด จากที่เราเฝ้ามานะครับ หลายวันละ วันนี้มาถึงแล้ว ใหญ่ไหม แล้ว ที่เราตามหา ร้อนหน่อยนะครับ
แดดก่อนแดดแรงหน่อยไหม ตัดสายเปลี่ยนคันก่อนได้ไหม
ท่านไหนครับ
ตัดสายเปลี่ยนคันก่อนได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้
พอดีเลยพอดีเลย พอดี
แล้ว3 โล ใหญ่นี่ใหญ่เลย ใหญ่ไหมพี่เนี่ย
นี่ใหญ่อยู่นะ อ้วนอ้วนอ้วน
มีตัวครับผม
ปลา
จะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หายละ เฮ้ยผมรีบไปแล้ว
เอาอันใหญ่ไหมเธอ
โอ้
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ย
เอาอันใหญ่ปะเนี่ยพี่เขา
ปล่อยเชือกไปก่อน
ไม่เข้าอ่ะ ให้มันนอนอ่ะ ยก เข้าไหม
มาแล้ว
เออ
ผมครับ
ได้แล้วตัวใหญ่ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว มาตามมาตามมา ได้พี่
วันนี้มาเป็นเด็กช้อนปลาแล้วกันนะ
ไหนมา
ก็แม่งดูดเลนไม่จะเข้า มันนี่ว่ะ เดี๋ยวดิพลิกมัน พลิกอยู่ฝั่ง
โทษครับ
แม่งใหญ่กันไหมเนี่ยใหญ่หนัก
นี่ไง ได้แล้วครับ
เอาไปช่วยพี่เขาเลย
เอามาเฝ้าจนได้ นี่ได้พี่ๆลงหลังช่วยนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
เหนื่อยร้อน
โอ้ยตัวนี้ใหญ่อยู่ตั้งแต่ตกมาตัวนี้ใหญ่นะ
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่
อ๋อเธอไม่เคยเห็นเลยนะ
นี่ วันนี้เล่นหวานๆไงวันก่อนผม ปิดเบรกหน่อย
อ้าวเขาไปดูแล้ว
เฮ้ยหัวแม่งบุบเว้ย มันหนอกเลย ทิ้งตัวแล้วแม่งดิ่งเลย ช้อนแบบหัวแม่งจิ้มตัวปล่อย
มาเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า รอ
อันนี้ตัวแรกเลยใช่ปะตัวแรกของวัน
ตัวแรกเลยของวัน มาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กินตัวเดียวไปแล้วตัวสุดท้าย
ลงน้ำเลยอะ
ร้อนๆอยู่ด้วย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ลงน้ำเลยเหรอ
ลงน้ำเลย
ไม่ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อไง
<laughs> คิวลงน้ำเลย
แล้วกูขอใส่หมวกเลยผมมันเล่เกินไป ผมลงไปอุ้มเลยนะพี่
ปลาอยู่ตรงนี้
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ รอตรงกิ๊กอยู่เนี่ย
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว มีหางอยู่นี่หางอยู่
ไง
เออ
ต้องจับหัวเดียวครับ
ต้องจับหัว
หางปล่อยเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงยังลอยตัวอยู่เลยแล้วตอนนี้มึงเป็นอะไรวะ โอ้โหหาหัวไม่เจอ
หางปล่อยเลยครับหางมันดิ
ได้พี่เดี๋ยวผมดึงมันออก
อ๋อตัวเลย
โหตัวนี้นี่แบบ ผมถ้าเกิดผมไม่ใส่ปากเลยพี่ผมอุ้มอย่างนี้ได้ปะ
ได้ครับผม มันจะลำบาก
เอาหน่อยนะ
เธอต้องจับปากมันด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวถ่ายต่อเนี่ยให้พี่เขาถ่ายก่อนผมยืมปลาก่อนนะพี่ให้พี่เขาถ่ายรูปมัน
อ๋อ อ๋อตัวเลย
โอเคมองกล้องครับ โอเค
โอเค นี่ปลาบึก3 กิโลนะครับ100 กิโลอันนี้ถึงแน่นอน อ้วนๆเลยดู ไง
เออ
เดี๋ยวเป้าต่อเพิ่งมา ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมเผื่อมีอีกเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคครับ
ไป
บาย
หมุนยิง
นี่ไงไปล้างตัวมากินอีกแล้วครับ ตัวไม่แห้งเลย ไม่รู้ตัวใหญ่ป่ะ เดี๋ยวดูกัน
รอบห้ายังซอยเลย มานี่ปวดแขนเลย
อาจารย์อาจารย์
ใช่ครับวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นเด็กตักปลา
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยสวิง ร้อน เหลืองทอง
ขอบคุณครับ นี่
สวิง
ตัวที่สอง
ให้ถือนะให้ไหม
มารีบปล่อยครับร้อน คนยังร้อนเลย ปลาก็ต้องร้อนไปลูก ใครอะ
มาแล้ว
มาแล้วอีกตัวนึงแล้วตัวนี้ไม่น่าจะใหญ่นะครับ
แต่เนื้อแตกไวกว่า
แต่วันนี้กินก็ดีแล้ว <laughs> ปกติมาวันนี้
ไปหานี่มา
ไม่ค่อยกินเลย
คอร์สเนี่ย แก๊งดีมูต้องไปหาดีมูก่อน
นี่เพิ่ง บ่ายโมง ใช่ปะเพิ่งบ่ายโมงปะ
อืม
แก๊งสหายสลับบี
นี่ มาแล้วมาแล้ว
แต่ผมเสียงเดียวมันชอบโดนกิ๊กเสียง
เอาอีก
เชือกไม่อ๋อ ขอบจะเล็กใช่ไหมเราจับแล้วมือจะตะแคงไปโดนกิ๊กเสียงก็ดี
คุณนะพี่ มาแล้ว เรารีบปล่อยร้อนขอบคุณนะครับพี่
ตัวยาวปึ๊ดเลย
ไปปล่อยเลย โอ้ยของเหี้ยแม่งตีหน้ากู
อุ้ย ระวังระวัง ระวังระวัง
ไปกลับหลุม เดิม
มึงสน ตีคืนเลย
ไว้แม่ง
มันตียาก
แม่งแดก
เออ
หรอก มาอีกแล้วครับ
วันนี้จะเอาเสาไหน
นี่วันนี้ผมไม่เอาเสาแล้ว
ที่แล้วทุกเสาเลยอ่ะเอาทุกเสา
มุดกระจายคุยกับจานสายแล้วเนี่ยชอบสายมุด เฮ้ยวันนี้ไม่มุดเว้ย วันนี้ไม่มุดเว้ย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาเสาลูก
เนี่ยพี่ตี เนี่ยที่ผมตีเฉียงไป
นี่วันนี้ไม่เข้าเสานะครับ
มันอยู่
วันนั้นเอาทุกเสา
ไปใจหนุ่ม
โอ้ มาแล้ว เหลือง โดยปลายาวนะครับแข่งปลายาวขอบคุณครับน้องหมอแป๊บเดียวนะครับ นี่ปล่อย อย่าตบนะ
เดี๋ยวเกี่ยวอีกรอบหรอกโดนไปทีแล้ว
ไม่เอาแล้วผมอะ อย่าเกี่ยวเลยไป นะครับหลังจากที่ ได้ไป 2-3 ตัวหลังจากนั้นเงียบเลยครับนี่กี่โมงแล้ว4 โมงกว่า ได้เวลา12 โมง2 ชั่วโมงแล้วเงียบ ไม่มีปลากินเลยอ๋อมีตัวเล็กมีถวาย เดี๋ยวรอดูวันนี้ว่า จะจบแค่นี้หรือว่ามีอีกเดี๋ยวชมกันครับ หลังจากที่เงียบมานานนะครับ มาแล้วมาแล้วจะกลับแล้วแหละ มากินอีกรอบ มาดูน่าจะไม่ใหญ่แต่ว่า โอ้ย ตอนนี้กินก็เอาก่อน นี่ปลามาแล้วมาแล้ว หน้า
อันนี้ตัวใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก วันนี้เขามาจริง ง่วงแล้วเลย
เฮ้ย
ตื่นเช้า มาแล้ว แล้ว
ต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดึงอย่างเงี้ย เดี๋ยวลอกลงนะ
เฮ้ยมีปลาก็เอาก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่ มาแล้วมาแล้วปล่อยเลย ขอบคุณนะครับ นะวันนี้อย่างน้อยก็ กินดีอาหารจะหมดแล้ว เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ได้ปลาบึก3กิโลนะครับหรือว่าปลาบึก100กิโลกรัมที่เสนานะครับเราก็ mission complete ไปเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวดูว่าคอนเทนต์หน้านะครับที่เสนา จะเป็นอะไรนะครับติดตามชมกันได้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย